มีผู้ชาย 3 คนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ และได้ถูกส่งวิญญาณมายังนรก ยมบาลเห็นว่าทั้ง 3 คนดวงยังไม่ถึงฆาต แต่จะให้ส่งวิญญาณกลับไปเลยก็ยังไงยังไงอยู่ ยมบาลเลยส่งวิญญาณทั้งสามกลับเข้าร่างและให้ภารกิจมาสองอย่าง อย่างแรกให้ไปหาผลไม้มาถวายคนละหนึ่งอย่าง จำนวน 5 ผลต่อคน และกลับมารับภารกิจสองให้เร็วที่สุด คนแรกเอาเงาะมาถวาย ดีๆ อย่างนั้นหันตูดมา แล้วรับภารกิจที่สองเลย ข้าจะเอาเงาะที่เจ้าเอามายัดตูดเจ้า ถ้ายัดครบห้าลูกแล้วเจ้าไม่มีเสียงร้อง หุบปากสนิท เจ้าจะได้กลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม ชายคนแรกร้องตั้งแต่ยัดลูกแรก จึงตกนรกไปตามระเบียบ คนที่สองเอาองุ่นเขียวมาถวาย ยมบาลก็ให้ภารกิจเหมือนเดิม ยัดองุ่นลูกแรกจนถึงลูกที่สี่ ยังเงียบกริบ แต่พอกำลังจะยัดลูกที่ห้า ชายคนที่สองกลับหลุดหัวเราะดังลั่นออกมา ยมบาลสงสัยเลยถามชายคนที่สองว่า ลูกสุดท้ายแล้วจะได้กลับไปมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม แต่ทำไมอยู่ๆ ถึงหัวเราะมาล่ะ ชายคนที่สองจึงตอบว่า ผมเห็นไอ้คนที่สามมันถือทุเรียนมาห้าลูกครับท่าน